ถ้าคุณต้องการให้ใครวิ่งไล่ตามคุณหลงรักคุณประทับประทับในดวงใจเวลาคุยกับคุณ หรือคุณต้องการขออะไรจากใครใดๆก็ตามแต่ มันขึ้นอยู่กับกฎข้อนี้ข้อเดียว นำเสนอ trust มากกว่าเหตุผลหมายความว่า ทำคือทุกอย่างเนี่ย มันต้องเน้นไปที่ความเชื่อใจเป็นหลัก ความถูกใจเป็นหลัก ไม่ใช่ความถูกต้องนะ เน้นไปที่ความถูกใจเป็นหลักครูคมจะบอกให้ครับ คือความคิดคนเนี่ย ความคิดของคนเนี่ยครับ คนใช้อารมณ์ อ่ะ คนใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล สมอง reptilian brain สมองสัตว์เลื้อยคลานของมนุษย์มันนำหน้า เรื่องของเหตุผลเพราะส่วนของเหตุผลเนี่ยมันมันต้องใช้ตรรกะโลจิกในการคิดซึ่งสมองมนุษย์จะไม่อยากทำงานครับเพราะมันเกิดความรู้สึกเหนื่อย เหมือนกับตอนเด็กๆเราไม่อยากเรียนเรื่องของคณิตบวกลบคูณหารอะไรก็ทำแต่ที่มันรู้สึกเหนื่อยครับ แต่เราจะชอบนิทานเห็นไหม เพราะสมองมนุษย์คือใช้อารมณ์เป็นหลัก ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ มนุษย์อะ ใช้ความถูกใจครับ มากกว่าความถูกต้องครับ คุณเลยจะเห็นว่าคนบางคนเห็นว่าเออคนอื่นเขามีครอบครัวครอบครัวอยู่แล้วก็ยังเข้าไปแย่ง ถามว่าทำไมเขาถึงไม่คิดถึงศีลธรรมจริยธรรม เพราะมนุษย์ใช้ความถูกใจมาก่อนความถูกต้องครับ แล้วคุณไม่สามารถแย้งมันได้สำหรับกฎข้อนี้ครับ แต่ในทางกลับกันครับถ้าวันนี้ คุณเอาความถูกต้องก่อนครับ นำหน้าความถูกใจ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย สมมตินะ เราขายรถครับแล้วลูกค้าเดินเข้ามาครับลูกค้าบอกว่าอันเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อันเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันมันยังไม่ใช่มันยังไม่ตอบโจทย์ฉันแล้วคุณเป็นเซลล์คุณเถียงครับเอ้ยมันไม่ใช่ได้ไงคุณลูกค้าอันเนี้ยบริษัทเขาคิดมาแล้วเนี่ยโอ้โหวิ่งได้เร็วขนาดนี้หนึ่งสองสามสี่เบาะเนี่ยทำจากหนังอย่างดีหนึ่งสองสามสี่ครับ คุณนำเสนออะไรครับคุณนำเสนอความถูกต้อง หนึ่งสองสามสี่ แต่ลูกค้ารู้สึกว่ากูไม่ถูกใจมึง เออมึงอาจจะพูดถูกต้องก็ได้ <laughs> มึงพูดถูกต้องก็ได้อะ แต่ฉันรู้สึกไม่ถูกใจคุณ คำถามมันคือเกิดการซื้อขายไหม ไม่เกิดการซื้อขาย เพราะมนุษย์ใช้ความถูกใจนำหน้าความถูกต้องก่อนเสมอ วันนี้คนเป็นหลวงครับ ฉันมันไม่ดีตรงไหน การบ้านการเรือนซักผ้าหุงข้าวล้างจานถูบ้านกวาดเรือนเลี้ยงลูกนะครับล้างรถฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างทำไมคุณไม่เคยคิดพิจารณาลงในหัวสมองของคุณเลยฮะนะครับอันนี้ acting หน่อย <laughs> นะครับ อันนี้เราใช้อะไรครับเราใช้ความถูกต้องครับ ฉันมันไม่ดีตรงไหนไหนคุณบอกมาสิฉันมันไม่ดีตรงไหนไอ้สิ่งที่ฉันทำมาทั้งหมดเนี่ย คุณกำลังยกตัวอย่างเรื่องของอะไรครับ ยกตัวอย่างเรื่องของความถูกต้อง แต่ ทำไมเขาถึงไม่เลือกเราครับหรือทำไมเขาถึงไม่ไล่ตามเราครับ อันนี้เป็นความลับนะครับที่เปิดเผยครั้งแรกอ่ะ เพราะมนุษย์เลือกความถูกใจมาก่อน มันเลยเป็นเหตุผลที่คุณพูดอะไรก็ตามแต่ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ไหนก็ตามแต่แล้วมันไม่ work เพราะคุณไม่เข้าใจครับว่า สมองเนี่ยมันจะใช้อารมณ์นำหน้าก่อนเสมอครับ แล้วใช้เหตุผลประกอบ บางอย่างถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง สมองจะพยายามหาเหตุผลเพื่อ support ตัวเองว่าเออเนี่ยมันถูกต้องครับ มันเคยมี บทสัมภาษณ์หนึ่งนะครับเขาไปสัมภาษณ์โจร นะครับในในห้องขังนะว่าเออเนี่ยคุณคิดว่าคุณทำถูกหรือเปล่า โจรจะบอกว่าทำถูก ผมไม่ผิด ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อหนึ่งสองสามสี่เขาจะหาเหตุผลมา support ครับว่าตัวเองเนี่ยถูกต้อง เพราะเขาเอาความถูกใจมาก่อน นะครับ หน้าที่ของคุณสร้างความถูกใจไม่ได้สร้างความถูกต้อง ถ้าอยากให้คนไล่ตามหรือความสัมพันธ์ work มือที่สามที่เขาแย่งตำแหน่งของคุณไปได้เพราะเขาสร้างความถูกใจครับ และต่อให้คุณทวงคืนอำนาจครั้งนี้กลับมาได้หรือคุณอาจจะเลิกแล้วก็ไปคบกับคนใหม่แต่สุดท้าย มือที่สามก็จะ ทวงอำนาจของคุณไม่ได้อีกเขาจะแย่งอำนาจหรือตำแหน่งของคุณไม่ได้อีก ปัญหาไม่ได้อยู่จากมือไม่ได้อยู่ที่มือที่สามแต่ปัญหาอยู่ที่เรา ที่คิดว่าความถูกต้องต้องมาก่อนพอคุณคุณคิดว่าความถูกต้องมาก่อนคุณจะเถียงเถียงเถียงนะครับไอ้ผล support support ครับ แล้วก็ทะเลาะกัน เพราะคุณทำผิดหน้าที่ครับ อยากรู้ไหมครับ ว่าทำไงดีให้เราเป็นคนที่ถูกใจไอ้ความถูกต้องเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่คุณต้องถูกใจก่อน และในหลายๆครั้งเวลาเราซื้อของต่างๆพวกนี้ เราจะดูว่าเราถูกใจร้านนี้หรือเปล่า แม่ค้าพูดดีไหม ร้านสองร้านเนี่ยขายเหมือนกัน อีกร้านหนึ่งกับ พูดไม่ค่อยมองหน้ามองตาเท่าไหร่นะครับพูดสะบัดหน้าสะบัดตาแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยพูดดี เราจะเลือกร้านไหนครับ เลือกร้านที่พูดดี เผลอๆอีกร้านเนี่ยมันอาจจะขายลดราคากว่าด้วยซ้ำ นะครับอีกร้านจะถูกกว่าด้วยซ้ำแต่ว่ามันไม่ค่อยรับแขก ถ้าเอาตามหลักความถูกต้องเราต้องซื้อร้านที่ราคาถูกกว่าดิ แม้ว่ามันพูดไม่ดีกับเรา แต่ไม่ใช่นะครับมนุษย์ใช้ความถูกใจก่อนครับ เราก็จะเลือกร้านที่เออพูดดี take care ดีหนึ่งสองสามสี่เนี่ยแล้วก็ซื้อร้านนี้อาจจะแพงกว่าร้านนั้นหน่อยนึงแต่ว่าเราจะหาเหตุผล support ว่าเนี่ยแพงกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาความสบายใจความรู้สึกเอ่อ ความรู้สึกดี feeling แบบดีๆนะครับบรรยากาศแบบดีๆเราจะหาเหตุผล support ตัวเองครับ ใครอยากรู้บ้างการทำให้คนถูกใจ ทำยังไง การทำให้คนถูกใจ มีอยู่ด้วยกันสามอย่าง จำไว้ครับ ไม่ว่าจะผ่านไป กี่เดือนกี่ปีกี่ยุคกี่สมัยมนุษย์ใช้ความถูกใจก่อน ใช้ความถูกใจก่อน ความถูกใจมาก่อนความถูกต้องครับถ้าถูกใจต่อให้คุณผิดแค่ไหนเขาก็บอกว่าถูก แต่ถ้าเขารู้สึกว่าไม่ถูกใจต่อให้คุณถูกแค่ไหนเขาก็บอกว่าผิด นะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า มนุษย์ <laughs> ใช่ไหม พิมพ์ศูนย์มาครับนะ อืม มีสามข้อเลยที่ทำให้คนถูกใจได้ นะครับ ไม่ใช่เถียงนะครับหรือว่าประชดประชันเงียบงี่เง่าต่างๆพวกนี้คุณรู้ไหมครับความสัมพันธ์แบบนี้เด็กปสองเขาทำกัน นะครับ แต่ถ้าคุณอยากทำคุณก็ไม่ว่านะ ทำเลยครับ เงียบงอนประชดประชันกระแทกแดกดัน ไม่อ่านทำแกล้งมันไม่อ่านดองเย็ดมันเอาไว้อย่างนั้นแหละนะครับ หรือตื้อง้อ ถ้าคุณอยากทำทำเลยครับ นะครับ อยากทำทำเลยครับ แต่ผลลัพธ์ที่คุณจะได้ คุณก็ต้องทำใจครับ นะครับ เพราะคุณเลือกว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ถูกใจแต่ถูกต้องจริงๆไม่ใช่ครับคุณต้องเป็นคนที่ถูกต้อง แล้วความถูกใจมันจะตามมาขอไปคุณต้องเลือกเป็นคนที่ ถูกใจแล้วความถูกต้องมันจะตามมาเอง แต่ถ้าคุณเลือกเป็นคนที่ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจเงี้ย คนเขาเขาเขาไม่บายเขาเขาไม่ซื้อ เขา คือพูดง่ายๆคนมันเวลาคนมันคุณเอาความถูกต้องมาก่อนแล้วมันไม่ถูกใจมันไม่เลือกอยู่แล้วครับ เถียงชนะแล้วไงครับ ถ้าต้องแพ้ในความสัมพันธ์ นะครับ พิมพ์ศูนย์มาครับ นี่ ช่างแม็กเกษตรนะครับจาก channel นี่นะจาก YouTube พิมพ์ศูนย์มานะครับ คุณธนพรพิมพ์ศูนย์คุณพิชิตพิมพ์ศูนย์อ่ะ พิมพ์ศูนย์มาครับ จำไว้ครับ คนเราเนี่ยเลือกความถูกใจมาก่อนเสมอ มาก่อนเสมอมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานคนเราเลือกความถูกใจมาก่อนเสมอ นะครับ แล้วเดี๋ยวความถูกต้องเนี่ย มันจะตามมาทีหลังครับ นะครับ อะไรบ้างครับทำให้คนถูกใจครับ หนึ่งครับ นี่คุณเดือนเตือนใจนะครับอ่ะพิมพ์ศูนย์อ่ะ หนึ่งครับ ก่อนที่จะคุยกับใคร หรือ ขอความช่วยเหลือการสนับสนุน support หรือทำให้ใครประทับใจ ในประการด่านแรกครับ ข้อที่หนึ่งครับให้สร้างการติดหนี้บุญคุณนิดหน่อยก่อน ก่อนที่จะเข้าเรื่องหรือหรืออะไรก็ตามแต่ สร้างความติดหนี้บุญคุณก่อน นะครับ สมมุติคุณต้องการให้แฟนรับปากอะไรคุณบางอย่าง เนี่ย สถานการณ์นี้คุณต้องการให้แฟนรับปาก หรือสัญญา ว่าเขาจะไม่ทำอะไรก็ตามแต่ตามที่คุณต้องการ คือให้คุณชวนไปทานข้าวครับ ทานอาหารครับ หรือออกไปดื่มกาแฟดื่มชาอะไรก็ตามแต่แล้ว เวลาที่เขาเช็คบิลจ่ายตังค์ครับ ให้คุณชิงจ่ายครับ ให้เราเนี่ยเป็นคนชิงจ่าย เขาเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการติดหนี้บุญคุณนิดหน่อย เกิดการติดหนี้บุญคุณนิดหน่อย หนึ่งจุดสอง ครับหลังจากนั้นนะค่อย เข้าเรื่องครับ ว่าคุณเนี่ย ขอ อะไรจากเขาครับ หรือให้เขาเอ่อสัญญาได้ไหม นะครับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าคน ติดหนี้บุญคุณนิดหน่อยของกับเราก่อนหน้าก่อนที่จะเข้าเรื่อง มันจะถูกล็อกความรู้สึก เพราะมันจะในในสมองจะรู้สึกว่ามันคือต้องตอบแทนอะไรกลับไปบางอย่างนิดหน่อย นะครับ มันต้องตอบแทนอะไรบางอย่างกลับไปนิดหน่อย เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่คุณ ขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างนิดหน่อย เขาจะมีโอกาส ตอบตกลงครับ แล้วส่วนใหญ่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ จำไว้ครับก่อนที่จะคุยกับใครแล้วให้คนคนนั้นพูดดีประทับใจรู้สึก เอาออกเอาใจหรือใดๆก็ตามแต่ ทำให้ ถูกใจก่อน ไม่ใช่อยู่ๆเข้าเรื่องเลยเอาความถูกต้องมาก่อนไม่ใช่ ทำให้ถูกใจก่อน นะครับ หนึ่งในนั้นคือวิธีการคือทำให้ติดหนี้บุญคุณนิดหน่อย ก่อนจะเข้าเรื่อง นี่ไม่ไม่รักกูความมูความงอนตาย <laughs> เพราะข้อมูลแบบนี้ยังไม่มีใครสอนนะครับ อ่ะ หนึ่งนะทำให้ติดหนี้บุญคุณก่อนนิดหน่อย สองอีกครับนะอยากให้คนประทับใจเพิ่มไหมนะครับอยากให้คนรักมากขึ้นไหมทุกครั้งที่เจอหน้า ทำไงอีกครับ ให้ใช้คำว่า เพราะ เวลาคุยกับใคร แล้วให้แฟนเกรงใจ อย่าให้แฟนลบเหลี่ยม หนึ่งในวิธีการนั้นคือการใช้คำว่าเพราะ ให้ได้มากที่สุดในการคุย ใช้คำว่าเพราะให้ได้มากที่สุด นะครับ คนเวลา จะคุยกับแฟนหรือต้องการให้แฟนประทับใจเนี่ยเขาจะใช้อะไรครับใช้คำชม วันนี้สวยจังเลยหล่อจังเลยดูดีจังเลยดูพรีเมียมจังเลยดู perfect จังเลยคนฟังมันก็รู้สึกว่าอ๋อมันคงชมไปตามมารยาทมัน เขาไม่ได้รู้สึกว่ารู้สึกดีตามคำชม ซึ่งการพูดแบบนั้นไม่มีประสิทธิภาพ วิธีการสั่งสมองที่ดีที่สุดคืออะไรครับ เช่น สองจุดหนึ่ง ครับ วันนี้ดูหล่อ ดูหล่อมากเลย เพราะ เห็นไหม การใช้คำว่าเพราะเนี่ย มันคือการทำให้คำพูดนี้มีน้ำหนักเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้หล่อมากเลยมัน อ๋อคงชมตามมารยาทอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าอ๋อคงเป็นตามมารยาทเขาเลยไม่เชื่อแต่ถ้าคุณบอกว่าเพราะ นะครับ ทรงผม เสื้อ เอออันเนี้ยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าเพราะมันต้องติดปากคุณ นะครับ ใช้คำว่าเพราะ แล้วจะทำให้คนเชื่อ ในทุกๆคำที่คุณพูดแต่ถ้าคุณพูดแบบลอยๆนะครับพูดแบบลอยๆสวยจังหล่อจังนะครับคุณต้องเลิกกับมือที่สามนะนะครับ มัน ทำไมต้องทำไมต้องทำไมเขาต้องฟังนะแต่ถ้าคุณมีคำว่าเพราะ มันเหมือนกับการ เวทน้ำหนักกันนะ ทำไมต้องเชื่อ นะครับ กับไม่เชื่อ ในประโยคที่คุณพูด แต่ถ้าคุณใส่คำว่าเพราะเนี่ยมันจะเบนน้ำหนักฝั่งนี้ด้วยครับ ซึ่งมันจะทำให้หนักกว่า มันจะกลายเป็นคุณชนะครับคือมันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ถ้าคุณใช้คำว่าเพราะ ในการ สนทนา นะครับ อืม คลิปนี้ไลฟ์นี้ดูดูย้อนหลังได้ตลอดไหมครับนะครับคุณต้องแชร์เก็บไว้ครับ นะครับแชร์เก็บไว้ใน Messenger หรือว่าแชร์ออกสาธารณะหรือใดๆก็ตามแต่ นะครับจะได้เอามาทบทวนได้ครับ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวครูคมไลฟ์จบแล้วไลฟ์นี้แชร์ไม่ถึงสามสิบครั้ง ก็อาจจะอาจจะลบนะครับ โอเคไหม อืม สามครับวิธีการทำให้คนถูกใจอีก จำไว้นะครับมนุษย์เลือกความถูกใจมาก่อนแล้วความถูกต้องตามมาทีหลัง สามครับ คือการ ใส่ชื่อเขา ลงไป ใส่ชื่อเขาลงไปในบทสนทนา เนี่ยฉันมีเรื่องมาเล่าให้คุณฟังคุณเอเนี่ยเรื่องนี้มันฉันไปเจอเหตุการณ์แบบนี้มาคุณเอลองคิดดูดิว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วเออคุณเอมองว่าไงหนึ่งสองสามสี่ ในบทสนทนา สมมติว่าคุณคุยกันสามสิบนาที คุณต้องซอยนะครับแล้วเติมชื่อของเขาลงไปในขณะที่เราคุยกันให้ได้มากที่สุดครับเติมลงไปครับ เติมลงไปครับ เดลคาร์เนกี้เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับแล้วเขาบอกว่านี่หนังสือเล่มนี้เป็นร้อยปีแล้วนะ เขาเขียนเรื่องของการโน้มน้าวใจผู้อื่น เขาบอกว่ามนุษย์ จะชอบเสียงเดียวที่เพราะที่สุดในโลกใบนี้ คือเสียงชื่อของเขาเอง เสียงเดียวที่เพราะที่สุดในโลกใบนี้สำหรับมนุษย์ คือเสียง มีคนเรียกชื่อของเขาเอง แต่น่าเสียดายครับ ในความรักความสัมพันธ์หลายๆครั้ง เขาจะเรียก แทนที่จะเรียกชื่อกันเขาจะเรียกว่าบีหมี หมูอ้วนหมูหมากาไก่กระรอกกระจงนะครับกระตั้วอีเห็นเสือสิงกระทิงแรดเลยก็ตามแต่เขาจะเปลี่ยนชื่อใหม่กัน ซึ่งในทางจิตวิทยามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ และมันไม่ได้ช่วยให้เขาผูกพันกับเรามากขึ้นด้วยซ้ำไป แต่มนุษย์จะถูกใจ เวลาที่มีคนเรียกชื่อของเขาเอง